สวัสดีครับ วันนี้ 425 degree นะครับจะมาแนะนำเคสของ Huawei P30 Pro แบรนด์ Krusell ครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์สวีเดนที่อยู่มาตั้งแต่ปี 1991 ตั้งแต่สมัยโทรศัพท์ยังเป็นอนาล็อกอยู่เลยครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์คุณภาพที่มีประสบการณ์มายาวนาน เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวจะมีตัวไหนมารีวิวกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มจากตัวนี้ครับ Kivik ครับผมจะเป็นเคสใสโชว์เครื่องแบบไฮบริดที่ขอบข้างเป็นยาง TPU และแผ่นหลังเป็น PC พลาสติกแข็งใสครับตัวเคสจะไม่มี dot pattern ด้านหลังครับ แต่ตัวเคสก็ออกแบบมาให้ใช้งานแบบไม่มีลายน้ำครับผมทำให้โชว์สีเครื่องได้ดีเลยครับ สามารถเห็นสีสันสวยงาม สะท้อนวาววับเอกลักษณ์ของหัวเว่ยได้อย่างชัดเจนครับ ซึ่งบริเวณด้านล่างจะมีโลโก้ของ Krusell อยู่ครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับเคสยางที่แถมมาในกล่องของหัวเว่ยที่จะมี dot pattern เป็นจุดเล็กๆนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าของ Kivik เนี่ยจะใสกว่าครับ ถ้าเรื่องของการโชว์ความสวยของสีเครื่องด้านหลังเนี่ยตัว Kivik จัดว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่ามากครับ และแผ่นใสด้านหลังของตัวนี้ยังมีการเคลือบกันรอยมาให้ด้วยครับทำให้รอยขึ้นช้ากว่าปกติ คงความใสได้ยาวนานมากขึ้นครับในเรื่องของการป้องกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีมาตรฐานการกระแทกมาให้ แต่มีการออกแบบมาช่วยลดแรงกระแทกครับ ทั้งในการใช้วัสดุ 2 ประเภท อย่างด้านข้างมีความแข็งระดับหนึ่ง และบริเวณมุมนะครับ จะมีช่องว่างช่วยกระจายแรงกระแทก คล้ายเทคโนโลยีของแบรนด์ดังๆครับ จึงเป็นเคสกันกระแทกที่ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งครับ ถ้าเป็นการตกหล่นไม่รุนแรงนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆ ก็พอช่วยได้ครับ แต่ไม่ถึงกับเป็นเคสที่ออกแบบมาเพื่อกันกระแทกโดยเฉพาะครับในเรื่องของการป้องกันเลนส์นะครับ ตัวเคสเนี่ยจะหนากว่าเลนส์กล้องแค่เล็กน้อยครับ แต่มีการยกขอบนะครับ ช่วยกันเวลาวางหงายครับ และช่วยกันรอยให้แผ่นใสด้านหลังด้วยครับ และส่วนของด้านหน้านะครับ จะมีการยกขอบขึ้นมาช่วยป้องกันหน้าจอครับ ในส่วนของปุ่มกดนะครับ จัดว่าทำได้ดีตามมาตรฐานครับ และในส่วนของรูชาร์จนะครับ เว้นไว้มาค่อนข้างกว้างเลยครับ แต่จากที่เราใช้งานนะครับ เวลาที่เรากดขอบด้านข้างของเคสเนี่ย มันก็จะมีเส้นรอยน้ำขึ้นมาบางส่วนครับผม แต่เวลาเราไม่ได้กดเนี่ย และจัดเคสหน่อยรอยน้ำตัวนี้ก็จะหายไปครับ สำหรับเจ้า Kivik ตัวนี้นะครับ จะมาในราคา 495 บาทครับ ซึ่งถือว่าเป็นเคสใสกันกระแทกที่ราคาคุ้มค่ามากๆ ถ้าใครหาเคสใสโชว์ตัวเครื่องกันกระแทกแบบเบาๆ ตัวนี้แนะนำเลยครับผมตัวต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่นยอดนิยมของ Krusell ครับ เป็นหนังแท้รุ่น Sunne Cover ครับผม ตัวเคสจะเป็นเคสหนังแท้ที่หรูหราและสวยงาม ดมกลิ่นนะครับ ก็ทราบได้เลยครับว่าเป็นหนังแท้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเคสหนังแท้ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีและสวยงามมาก ได้เสน่ห์ของหนังแท้ที่เวลาใช้งานไป ริ้วรอยที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยครับ จริงๆสำหรับรุ่นซุนเน่นะครับแบรนด์บอกเราว่ามันเป็นรุ่นที่ผลิตที่ไทยเป็นหนังจากวัวไทยใช้โรงฟอกในไทยแต่เป็นเกรดที่ส่งไปขายทั่วโลกเลยครับ ตัวเคสจะเปิดด้านบนครับและเปิดด้านล่างด้วยครับรวมไปถึงปุ่มกดก็เปิดเช่นกันครับและเน้นเรื่องการกันรอยเป็นหลักและขนาดค่อนข้างบางครับ ในเรื่องของการป้องกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เน้นช่วยอะไรนอกเหนือจากการกันรอยครับผมแต่เป็นธรรมดาของเคสหนังแท้ที่จะได้เรื่องของความสวยงามมาแทนครับ ในส่วนของเลนส์กล้องนะครับตัวเคสเนี่ยจะมีการยกขอบมาช่วยป้องกันครับ แต่ด้านหน้าของตัวเคสจะไม่มีการยกขอบมาช่วยครับอันนี้ต้องหากระจกนิรภัยมาช่วยป้องกันครับ และสำหรับตัวซุนเน่เนี่ยจะมาในราคา 895 บาทครับซึ่งจัดว่าเป็นเคสหนังแท้ที่น่าสนใจมากๆในราคานี้เราถือว่าคุ้มค่ามากๆครับปกติแล้วงานเกรดนี้ในแบรนด์ดังๆเราจะเจอที่ราคาพันต้นๆแต่สาเหตุที่ราคาตัวนี้ถูกกว่าแต่เกรดเดียวกันเพราะว่าผลิตในไทยครับไม่ต้องนำเข้าเลยไม่มีภาษีนำเข้าให้ราคาสูงขึ้นครับ และรุ่นซุนเน่นะครับจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นหนังแท้เช่นกันครับแต่จะเป็นแบบฝาพับครับ ตัวเคสสามารถใช้เป็นกระเป๋าเงินได้ด้วยครับโดยสามารถใส่การ์ดได้2ใบนะครับและสามารถแนบเงินไว้ด้านข้างครับ ส่วนสำหรับตัวนี้นะครับแบรนด์จะไม่มีแม่เหล็กมาให้ครับผมจะเป็นฝาพับอย่างเดียวครับซุนเน่รุ่นฝาพับนะครับจะมาในราคา 1,195 บาทเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนชอบฝาพับหนังแท้ครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูกันง่ายๆนะครับซึ่งจริงๆตัวเคสเนี่ยมี2สไตล์ครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้เคสใสกันกระแทกแบบเบาๆราคาคุ้มๆโชว์เครื่องสวยๆดีกว่าตัวที่แถมมาในกล่องเราแนะนำ Kivik ครับราคาคุ้มค่ามากๆส่วนใครที่อยากได้เคสหนังแท้เราแนะนำซุนเน่ครับซึ่งสำหรับเคสหนังแท้ราคานี้เราถือว่าคุ้มค่ามากๆครับไม่ว่าจะเป็นสวมหลังหรือฝาพับก็โอเคครับ และใครที่สนใจนะครับเชิญได้เลยที่ www.425degree.com รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ